สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวเขาใหญ่กันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวยมาก ฟ้าสวยฟ้าโปร่งมากนะคะ แล้วก็กำลังเดินทางไปรีสอร์ทชื่อแฟนตาซีรีสอร์ทนะคะ นี่เป็นบรรยากาศข้างๆทางระหว่างทางที่เราจะไปกันนะคะ นี่ก็จะแวะไหว้ศาลนะคะ แอบมีเลขนิดหน่อย แล้วก็จะไปไหนแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเนาะ แล้วก็ออกเดินทางไปที่พักกันเลยค่ะ ที่พักนะคะก็จะไปตามหมุดที่ GPS พาไปเลย ไม่ซอกแซกแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าตาม GPS อย่างเดียวค่ะ อันนี้เราเข้าไปในรีสอร์ทแล้วนะคะ ข้างในที่จองไว้นะคะ เป็นห้อง Deluxe Family นะคะ นอนได้4ท่าน ห้องก็จะกว้าง ถึงกว้างมาก จะมีห้องอาบน้ำนะคะ อยู่ฝั่งขวา เดินเข้ามาอยู่ฝั่งขวาเป็นห้องอาบน้ำค่ะ ห้องอาบน้ำกับห้องน้ำจะแยกกันนะคะ เป็นสัดส่วนดีมากเลยค่ะ ก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัวให้เรานะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีไดร์เป่าผม มีโต๊ะไว้นั่งสังสรรค์กันนิดหน่อยนะคะ มีตู้เย็นให้ มีโทรทัศน์ มีเตียงให้2เตียง king size นะคะ แบบใหญ่เลย แล้วก็จะมีมุมพักผ่อนคือมุมโซฟาน่ารักน่ารักตรงนี้นะคะ แล้วข้างด้านนอกก็จะเป็นระเบียงค่ะ ระเบียงอันของเราอ่ะจะอยู่ชั้น3 ระเบียงก็จะเห็นวิวด้านนอก มีสระว่ายน้ำ สระตรงนี้นะคะ น้องๆ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถพาน้องๆเล่นได้เลย อันนี้ก็จะมีสระเล็กอยู่ข้างหลังอีกนะคะ นี่เรียบร้อย หลานๆเด็กๆก็ไปเล่นกัน นี่เราก็จะเดินไปสถานีต่อไป อันนี้เป็นสกีบก แต่ว่าพอดีว่าเด็กอายุไม่ถึงเล่นไม่ได้นะคะ ผู้ปกครองต้องเซ็นยินยอมเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของน้อง ก็เลยไม่ได้เล่นกัน คนหน้าคนไม่ได้เล่นก็จะมู่ๆหน่อยๆ หลุดจากสกีบกนะคะ ก็จะเป็นไวกิ้งค่ะ นี่ก็จะเป็นไวกิ้งที่เด็กก็ต้องได้รับความอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิมนะคะ เรายังไม่ได้เล่นตอนนี้ เราก็ไปดูที่อื่นก่อน มีสนามเด็กเล่น โอ้โห กล้องสั่นมาก มีสวนน้ำ มีศูนย์อาหารนะคะ นี่ก็จะมีเล่น ATV นะคะ นี่เลือกได้เลย แต่เรายังไม่ได้เล่น แล้วก็จะมีมินิซูเป็นสวนสัตว์เล็กๆนะคะ แต่เราก็ผ่านสวนสัตว์ไปก่อน <laughs> จะมีนกยูง มีนกอะไรแบบนี้นะคะ สถานีแรกของเราเลยค่ะ แตนแตน โกคาร์ทนั่นเอง อันนี้น้องๆก็นั่งกับผู้ปกครองได้นะคะ อันนี้ลูกชายก็ไปกับคุณพ่อเขา แน่นก็นั่งได้อยู่ค่ะ มันเป็น2พวงมาลัยนะคะ แล้วก็มา กระโดดหอกันนะคะ อันนี้ ก็จะมี เดี๋ยวจะมียูทูบเบอร์ตัวจิ๋วด้วยนะ อันนี้เด็กๆก็คือต้องได้รับ การอนุญาตจากผู้ปกครองเหมือนกันนะคะ เพราะว่า มันเป็นกีฬากึ่งผาดโผนเนาะ นี้เรากำลังจะพาไปนั่งกระเช้านะคะ นี่ กระเช้าก็จะเป็นขาไปกับขากลับเนาะ ก็จะเป็นสองข้างทางก็จะเป็นป่า เป็นต้นไม้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น บ้าน เป็นห้องพัก เป็นสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้พอเราไปถึงเราก็ตีกระเช้ากลับเลย เพราะว่าไม่ได้มีคนขึ้นต่อเรานะคะ นี้เราตีกระเช้าไปเสร็จแล้วก็ตีกระเช้ากลับเลย พอเรากลับใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็น บัตรราคากิจกรรมต่างๆเนาะ เด็กน้อยก็จะมีโซนของเด็กน้อยให้เล่นนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ออกไปรับประทานอาหารข้างนอกกัน เพราะว่าไม่ได้จองอาหารกลางวันไว้ ก็จะไปทานข้างนอก ร้านนี้อร่อยมากนะคะ แต่ว่าลืมถ่าย ป้ายหน้าร้านมา ว่าชื่อร้านอะไร พอทานข้าวเสร็จใช่ไหม เราก็กลับมาที่โรงแรม เด็กก็จะมา adventure กันแล้วค่ะ มีของให้เด็กน้อยเล่นเยอะนะคะ ได้ใช้พลังได้ออกกำลังกายกันแบบ เต็มที่ ได้ใช้เวลาร่วมกับเด็กน้อย ร่วมกับลูกๆภายในครอบครัวนะคะ อันนี้เราก็ตรงนี้จะเป็นสนาม ATV นะ เรากำลังเดินลัดไปเล่น <laughs> ชิงช้าค่ะ แล้วก็จะมีของเล่น อีกเยอะแยะเลย อันนี้เป็น ยูทูบเบอร์ตัวจิ๋ว นี่ก็พักผ่อนกันในห้องแล้วนะคะ ห้องสบายมาก อันนี้เป็นโซนเด็กค่ะ เป็นสระของเด็กนะคะ เด็กยืนได้ แล้วก็คนไม่ค่อยเยอะ อันนี้เป็นโซนของเล่นที่มีสไลเดอร์ สำหรับเด็กน้อยนะคะ เอาไว้ให้พ่อกับแม่พักเหนื่อย อันนี้ก็จะเป็นไวกิ้งค่ะ เป็นอะไรที่แบบ ดูหน้า <laughs> เด็กน้อยนั่งได้นะคะ มีผู้ปกครองนั่งด้วย นั่งได้ ทุกอย่างที่เป็นแบบผาดโผนคือต้องผู้ปกครองอยู่ด้วยค่ะ แต่แอดไม่ไหว แอดลงก่อน แอดกลัว พอเราเล่นไวกิ้งเสร็จนะคะ เราก็จะมาเล่นน้ำ ในสระว่ายน้ำในสวนน้ำนะคะ เขาก็จะมีเสื้อผ้าให้เช่า แล้วก็จะมีที่ให้นั่งแบบนี้เลย มีสระข้างล่าง แล้วก็จะมีสไลเดอร์ด้านบนนะคะ นี่ ยูทูบเบอร์ตัวจิ๋วเราลงมาแล้วค่ะ อีกรอบหนึ่งเพื่อความ สะใจ แอดไม่ได้เอา GoPro ไว้นะคะ แอดให้หลานชายเนี่ยถือโทรศัพท์ไป ใส่ไม้ไว้ให้เขา บอกเขาว่า อย่าให้ตกน้ำนะ ไปแล้วค่ะ รอบที่2 จุ๋ม อันนี้จุ๋มคือโทรศัพท์ตกน้ำไปแล้วเรียบร้อย <laughs> อันนี้เป็นตอนเช้านะคะ พอดีว่า แอดเนี่ยจองอาหารเช้าไว้กับทางรีสอร์ท ทางโรงแรมเนาะ อากาศตอนเช้าดีมาก นี่แล้วก็มี ตัวเล็กนำทีมไปทานอาหารเช้ากันค่ะ ระหว่างที่เราเดินไปตรงนี้จะมีกรงนก อันนี้นะคะ ห้องอาหารก็จะอยู่ด้านหลังที่เราเล่นโดดหอกันเนาะ อาหารนะคะจะมีหลายอย่างมาก อาหารไทย อาหารฝรั่ง เบรคฟาสต์นะคะ มีก๋วยเตี๋ยว มีผัด มีก๋วยเตี๋ยวนะ ตอนนั้นที่แอดไป มีไข่กระทะ โอ้ มีให้เลือกเยอะมากค่ะ ทั้งแบบให้เขาทำ แล้วก็เราทำเอง มีโซนสลัด ผลไม้นะคะ แล้วก็โซนเครื่องดื่ม ชากาแฟ เราสามารถกดทำได้เองเลย มีเมนูเป็นแบบปั่นเย็น ก็จะมีพี่พนักงานคอยดูแลเราอยู่นะคะ
คาร์ดเมื่อกี้ยังซีดไม่หายเลยนะ
นี่ก็เป็นเบื้องหลังของเด็กๆทั้ง3คนนะคะ อันนี้ Lady First ค่ะ ครั้งแรกน้องผู้หญิงก็จะลงก่อน โซนข้างๆกันเขาก็จะมีชิงช้าให้น้องเล่นนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเนาะถ้าเป็นโปรวันเกิดนะคะ ตอนไปน่ะเป็นวันเกิดของแอดกับหลานพอดี เขาก็จะมีเค้กน่ารักน่ารักแบบนี้แถมมาให้นะคะ น่ารักมาก
Happy birthday to you
ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับวันเกิดปีที่แล้ว ที่แอดเพิ่งตัดลง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ
เป็นเด็กดี
อยู่ support กันแบบนี้ไปนานๆนะคะ ขอบคุณคุณสามีที่น่ารัก ขอบคุณลูกที่น่ารักด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอวยสามีกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก่อนจากกันเนาะก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย